กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้ให้ความสำคัญกับการเสริมสร้างและพัฒนาการผลิต โดยมุ่งเน้นการสร้างความร่วมมือระหว่างภาครัฐและเกษตรกร จังหวัดนครนายก จัดให้มีการดำเนินกิจกรรมงานวันถ่ายทอดเทคโนโลยีเพื่อเริ่มต้นฤดูการผลิตใหม่หรือ Field Day ประจำปี 2566 ณ แปลงเรียนรู้ต้นแบบไม้ผล ของนางวันเพ็ญทูปจีน เกษตรกรหมู่ที่ 8 ตำบลศรีนาวา อำเภอเมืองนครนายก จังหวัดนครนายก ซึ่งได้รับเกียรติจากนายรพีทัศน์ อุ่นจิตพันธ์ รองอธิบดีกรมส่งเสริมการเกษตร เป็นประธานในการเปิดงาน และนายพัฒนศักดิ์ พ่วงสมบัติ เกษตรจังหวัดนครนายก กล่าวรายงานถึงวัตถุประสงค์ในการจัดงาน เพื่อเป็นการถ่ายทอดเทคโนโลยีด้านการผลิตมะยงชิดคุณภาพ โดยการเรียนรู้จากสถานีเรียนรู้ในแปลงต้นแบบ เพื่อให้เกษตรกรได้เห็นการปฏิบัติงานจริง ในหลักคิดที่ว่า เพื่อถ่ายทอดความรู้แบบเห็นของจริง นำกลับไปประยุกต์ใช้กับแปลงของตนเองได้ ซึ่งทางสำนักงานเกษตรจังหวัดนครนายก ร่วมกับสำนักงานเกษตรอำเภอทั้ง 4 อำเภอ จัดสถานีเรียนรู้ให้แก่เกษตรกรผู้เข้าร่วมงานดังนี้ สถานีเรียนรู้ที่ 1 การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตมะยงชิด โดยได้ถ่ายทอดความรู้ให้แก่เกษตรกร ด้านการดูแล และการบำรุงรักษามะยงชิด เช่นการใช้สารชีวภัณฑ์ในการควบคุมโรคและแมลงศัตรูพืช การผลิตแคลเซียมโบรอน เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพของผลผลิต สถานีเรียนรู้ที่ 2 มาตรฐานและสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ GI มะยงชิด เป็นการส่งเสริมให้เกษตรกรมีความรู้ในด้านคุณภาพและมาตรฐานของมะยงชิดนครนายก ซึ่งเป็นผลไม้ที่ได้รับรองมาตรฐานสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์หรือ GI ตลอดจนเป็นการยกระดับมะยงชิด ซึ่งเป็นผลไม้อัตลักษณ์ของจังหวัดนครนายก สถานีเรียนรู้ที่ 3 การสร้างมูลค่าเพิ่มมะยงชิด ซึ่งได้ถ่ายทอดความรู้ให้แก่เกษตรกร ในการนำผลผลิตมะยงชิดมะปรางหวาน มาแปรรูปเพิ่มมูลค่าให้กับผลผลิต รวมถึงการออกแบบบรรจุภัณฑ์ให้สวยงาม และมีความน่าสนใจ เป็นที่ดึงดูดต่อผู้บริโภค สถานีเรียนรู้ที่ 4 การตลาดสินค้ามะยงชิด เป็นการถ่ายทอดความรู้ให้แก่เกษตรกร ด้านการใช้ประโยชน์จากสื่อสังคมออนไลน์ ในการเพิ่มช่องทางการจำหน่ายสินค้าไปสู่ผู้บริโภค รวมถึงการนำผลิตภัณฑ์ไปจำหน่ายยังแพลตฟอร์มต่างๆ เช่น Shopee Lazada การขายผ่านเพจ Facebook และ LINE เป็นต้น นอกจากนี้ยังมีหน่วยงานราชการ สถานศึกษา และภาคเอกชน ร่วมจัดแสดงนิทรรศการและให้บริการด้านการเกษตร รวมถึงมีการออกบูธจำหน่ายสินค้าเกษตร ของสมาชิกแปลงใหญ่ Smart Farmer และเกษตรกรในพื้นที่ ในการจัดงานครั้งนี้ เป็นกิจกรรมที่จัดขึ้นเพื่อกระตุ้นให้เกษตรกรมีความพร้อม เพื่อเริ่มต้นการผลิตในปีการเพาะปลูกใหม่ โดยใช้เทคโนโลยีและภูมิปัญญาที่มีความเหมาะสมกับพื้นที่ของตนเองต่อไป